ค่ะและบ้านตัวอย่างหลังที่สองนะคะที่พามาเยี่ยมชมก็คือบ้านแบบดูเอค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีพื้นที่นะคะอยู่ที่ สิบแปด ตารางวาค่ะ หน้ากว้างของบ้านหลังนี้อยู่ที่ ห้าจุดหก นะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม มีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะคุณผู้ชม เข้าไปชมในบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากบริเวณนี้นะคะที่เป็นที่จอดรถหน้าบ้าน สามารถจอดรถสองคันได้อย่างสบายเลยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าว่าฟิตนิดนึงแต่ก็คือจอดได้สบายค่ะคุณผู้ชม มามุมมุมนี้กันต่อเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ มุมด้านนี้ที่เขาทำไว้ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสังเกตได้เลยนะคะว่าตัวบ้านเนี่ยจะสูงกว่าพื้นที่จอดรถนะคะ ขึ้นไปประมาณ สิบห้า เซนเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ มาด้านนี้นะคะ เข้าสู่ตัวบ้านกันก่อนเลย จะมีเฉลียงหน้าบ้านอยู่นิดนึงนะคะคุณผู้ชม ถอดรองเท้าแล้วก็เข้าสู่ในบ้านกันต่อเลยค่ะ นี่ วัสดุก็เช่นเคยนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมดำแบบนี้นะคะ ที่ให้มา โครงสร้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็น อิฐมวลเบาค่ะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นแบบฐานแผ่ค่ะคุณผู้ชม เข้าสู่ตัวบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อืม เข้ามาสู่ตัวบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม เช่นเคยนะคะว่าบ้านแบบดูเอเนี่ยก็จะเป็นบ้านเปล่าค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้รวมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วยนะคะ แต่นี่เป็นบ้านตัวอย่างที่เขาแต่งมาให้ดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงขนาดของบ้านนะคะจะกว้างอยู่ที่ ห้าจุดหกคูณห้าจุดหก เลยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นที่พื้นที่แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาพูดถึงในส่วนของโซฟาที่เขาจัดไว้บ้างก็คือจะเป็นแบบสองที่นั่งแบบนี้นะคะ มีโต๊ะกลางตรงนี้นะคะ มุมด้านหน้าก็คือจะเป็นมุมในส่วนของพื้นที่วางทีวีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นชั้นจัดตกแต่งแบบสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าการจัดเนี่ยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีพื้นที่ใช้สอยภายในด้านล่างเนี่ยครบฟังก์ชันเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะคะ มาในส่วนนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะทานข้าวแบบสี่ที่นั่งนะคะ ที่แบบโต๊ะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่เขาจัดมาไว้ให้ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันใหญ่ไปอาจจะเล็กลงมาอีกนิดนึง แล้วก็ชิดเข้าไปในส่วนของช่องแสงบริเวณด้านนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องริมนะคะ ก็เลยมีช่องแสงด้านข้างด้วยค่ะคุณผู้ชม เรามาต่อมุมนี้กันเลยดีกว่านะคะที่เขาจัดมาเป็นมุมครัวนะคะที่เป็นครัวแบบ soft kitchen ไว้ภายในบ้านค่ะคุณผู้ชม ฟังก์ชันนะคะก็จะเป็นรูปตัว L นิดนึง มีอ่างล้างจานนะคะบริเวณนี้นะคะ เตาไฟฟ้าที่ให้มาแบบสองหัวเตาแบบนี้ เครื่องดูดควันด้วยนะคะที่ให้มาเครื่องดูดควันบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นวางของค่ะตรงนี้ที่มีให้นะคะ แล้วก็เป็นตู้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าจัดวางพื้นที่แบบเพียงพอเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเขาก็จะจัด เอ่อแบบว่ามุมพื้นที่วางตู้เย็นนะคะคุณผู้ชมที่ไม่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมวางไว้บริเวณนี้นะคะ เนื่องจากเขากั้นบริเวณนี้ไว้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อตู้เย็นใหญ่มาก็ ไม่สามารถเอ่อรับตัวนี้ออกไปก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ มาต่อในส่วนของประตูที่เชื่อมสู่หลังบ้านกันเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่หลังบ้านก็เหมือนเดิมนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะคะ ยาวก็คือเท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ ห้าจุดหก เมตรนะคะคุณผู้ชม นี่ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบแบบลักษณะครัวหลังบ้านก็คือต่อเติมทำเป็นพื้นที่ครัวอยู่หลังบ้านได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ส่วนหลังบ้านเนี่ยเขายัง support ในส่วนของเครื่องซักผ้าไว้หลังบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม ฝนใกล้ตกแล้วเราเลยไม่ขอออกนอกบ้านนิดนึงนะคะคุณผู้ชม มาต่อฝั่งด้านนี้เลยนะคะ ที่เขาให้ ว้าว สุขภัณฑ์ในห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าพื้นที่ห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ ที่ให้มา ที่ให้มาก็จะเป็นอ่างล้างมืออย่างนี้นะคะ อ่างล้างหน้ากระจกนะคะ โถสุขภัณฑ์ และอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมจะแบ่ง step เป็นสามส่วนอย่างที่แจ้งไว้นะคะ พื้นที่ตัวบ้านจะสูงนะคะ step เข้ามาในห้องน้ำจะต่ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนฟังก์ชันของบริเวณเนี่ยอ่างอาบน้ำนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ประมาณอีกสองเซนติเมตรค่ะ ที่ต่ำลงไปอีกค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ฝักบัวนะคะ ที่เขาให้มาแล้วก็ support ในส่วนของเครื่อง ทำน้ำอุ่นไว้ให้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะติดตั้งนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันของห้องน้ำด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันแบบสามารถอาบน้ำได้เต็มที่เลยนะคะ แขกมาก็คือใช้ห้องน้ำนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะไปสู่ชั้นสองนะคะ พื้นที่ของเอ่อด้านล่างเนี่ยยังมีอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เขาจัดไว้ให้ด้านนี้เลย มุมด้านนี้นะคะที่เขาจัดไว้ให้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานของคุณพ่อนั่นเองนะคะ หรือว่าของคุณแม่ที่ทำงานนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ มีลิ้นชักเก็บของแบบเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยบริเวณนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ย จะมีชั้นวางเก็บของอีกเยอะเลยนะคะ เหมือนกับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใต้บันไดที่มีพื้นที่สามารถที่จะทำเป็นโต๊ะนะคะ เขียนหนังสือหรือว่าโต๊ะทำงานมุมนี้เลย นอกจากนี้นะคะ มุมด้านนี้ก็ยังมีกระจกนะคะสองหน้าบานที่สามารถเปิดรับแสงได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เราไปต่อในส่วนของชั้นสองกันต่อเลยดีค่ะ ซึ่งเป็นโซนพักอาศัยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ขึ้นต่อสู่ชั้นสองกันเลยนะคะ บันไดที่ขึ้นต่อสู่ชั้นสองเนี่ยจะมีทั้งหมดสามพักด้วยกันนะคะคุณผู้ชม โหสังเกตได้เนี่ย จะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมว่า floor to ceiling ของบ้านนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดหก ต่อชั้นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสังเกตว่าบันไดมีสามพักค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะคุณผู้ชม มุมด้านนี้นะคะที่ยาวจรดบนลงล่าง สามารถที่จะติด chandelier ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยค่ะ เรามาต่อห้องนอนด้านนี้กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นห้องนอนที่สามค่ะคุณผู้ชม ประตูนะคะจะเป็นไซส์เท่ากันนะคะ ทั้งบ้านเลยในห้องนอนนะคะ อยู่ที่กว้าง แปดสิบ เซนสูงประมาณ สอง เมตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลักษณะของประตูห้องนี้นะคะ จะเป็นแบบผลักเข้าสู่ด้านในค่ะคุณผู้ชม เข้าสู่ห้องนี้เลยนะคะ ที่มีความกว้างอยู่แค่เพียง สองจุดสี่ คูณ สองจุดหก เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาจัดฟังก์ชันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ เหมือนเตียงเนี่ยก็คือจัดไว้ สาม ฟุตค่ะคุณผู้ชม เพื่อให้ห้องมีพื้นที่เหลือกว้าง แต่ถ้าจะจัดใหญ่กว่านี้ก็คือได้นะคะ ประมาณ สามจุดห้า ฟุตได้เลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยฟังก์ชันเตียงที่เขาจัดมาไว้ให้นะคะ ส่วนด้านนี้เขาก็คือจัดเป็นชั้นวางของมาให้บริเวณนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะบิ้วเป็นแบบอื่นเลยก็แล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะเป็นสไตล์แบบห้องดาราศาสตร์นิดนึง เหมาะสำหรับทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวเลยนะคะคุณผู้ชม มุมนี้ที่เขาจัดมายังเป็นมุมโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ หรือโต๊ะทำการบ้านมุมด้านนี้เลย ที่รับกับช่องหน้าต่างนะคะ บริเวณนี้เพื่อที่จะรับแสงเข้าสู่ด้านในห้องนะคะคุณผู้ชม ส่วนตู้เสื้อผ้าจัดได้เต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม ชั้นวางของด้านบนสุดนะคะ ส่วนด้านนี้ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบแขวนนะคะ ขนาดสามหน้าบานเลยค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ยังมีแบบเก็บของนะคะ อยู่บริเวณด้านล่างมุมนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าฟังก์ชันห้องนี้เนี่ยถึงจะห้องเล็กแต่ว่าวางฟังก์ชันได้อย่างลงตัวแล้วก็พื้นที่เหมาะสมเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ที่เหมือนเดิมค่ะ ห้องน้ำชั้นบนเนี่ยจะมีอยู่แค่หนึ่งห้องน้ำนะคะ แต่ว่าใช้รวมกันทั้งสามห้องเลย อย่างที่บอกเหมือนเคย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย เข้าพร้อมกันก็สามารถที่จะลงไปใช้ห้องน้ำด้านล่างได้เลยค่ะ เนื่องจากว่ามีฟังก์ชันในส่วนของอาบน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม เข้าสู่ด้านนี้นะคะ ก็จะมี step ลงสู่ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าสู่โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ บริเวณนี้แล้วก็กระจกนะคะ ส่วนมาด้านนี้ ก็เป็นฟังก์ชันในส่วนของอาบน้ำนะคะ มีฝักบัวให้ มี support ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ช่องวางไว้ให้ วางสบู่นิดนึงตรงนี้นะคะ หรือคุณผู้ชมจะเพิ่มพื้นที่ในการวางสบู่เข้ามาอีกนิดหนึ่งก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่เช่นเคย ตรงนี้นะคะ ก็จะมี step อีกนิดนึงลดหลั่นลงมาค่ะ แล้วส่วนกระเบื้องในห้องน้ำทั้งห้องด้านบนและด้านล่างนะคะ ก็ปูตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าปูได้เต็มที่นะคะ เช่นเคย มีกระจกระบายกลิ่นนะคะ เพื่อออกไปสู่ด้านนอกบริเวณด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะคะที่จะไปสู่สู่ห้องอื่นๆเรามาพูดถึงกระเบื้องกันบ้างนะคะที่ให้ภายในบ้าน ชั้นล่างนะคะข้างล่างบ้านเนี่ยจะเป็นกระเบื้องแบบ หกสิบคูณหกสิบ ค่ะที่ให้มานะคะไซส์ใหญ่เลยส่วนชั้นบนเนี่ยเพื่อให้ได้อารมณ์แบบบ้านนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าพื้นที่แบบบ้านสไตล์มีความอบอุ่นสัมผัสที่ราบเรียบนะคะก็จะให้เป็นพื้นลามิเนตมาด้วยค่ะคุณผู้ชมพื้นชั้นสองทั้งบ้านเลยนะคะเป็นในส่วนของพักอาศัยมาต่อห้องนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นห้องไซส์ที่ไม่กว้างมากนะคะคุณผู้ชมมุมนี้จัดเตียงไว้เท่าเดิมค่ะคุณผู้ชม นี่ขนาดสามฟุตนะคะเตียงนี้แต่ฟังก์ชันเขาก็จัดไว้ได้เต็มที่เหมือนกันนะคะห้องนี้เช่นตู้เสื้อผ้านะคะแบบสองหน้าบานบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ พื้นที่เก็บของเต็มเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เขาให้แบบว่าปล่อยเลยพื้นที่แบบแขวนอย่างเดียวเลยไม่มีแบบพับวางนะคะ แต่กระนั้นชั้นด้านบนเขายังทำเป็นชั้นเก็บของนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในส่วนของห้องเก็บของบริเวณนี้ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชมส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นช่องหน้าต่างนะคะที่เปิดรับแสงค่ะคุณผู้ชมมุมด้านนี้นะคะรับแสงได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ห้องนี้ติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งห้องเลยนะคะเป็นลักษณะบ้านตัวอย่างแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าบ้านเนี่ยจะเป็นแบบผนังฉาบเรียบทาสีค่ะจะไม่ได้ติดวอลเปเปอร์มาให้นะคะ อ่ะเรามาพูดถึงในส่วนของความกว้างของห้องนี้กันบ้างจะอยู่ที่ สองจุดแปดคูณสาม เมตรค่ะคุณผู้ชมไปดูห้อง Master Bedroom กันต่อเลยค่ะ มาสู่ห้อง Master Bedroom กันบ้างนะคะคุณผู้ชมที่ฟังก์ชันบอกเลยว่าจัดได้อย่างเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตู้เสื้อผ้าที่แบ่งมาเป็นสองตู้แบบนี้เลยนะคะแบบ His and Her เลยและในตู้เสื้อผ้านะคะก็จะมีชั้นวางด้านบนนะคะพื้นที่แขวนนะคะบริเวณนี้แล้วก็เป็นลิ้นชักสำหรับพับเก็บเสื้อผ้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะแล้วก็สามารถที่จะ ซ่อนลักษณะเด่นไว้นี่ค่ะคุณผู้ชม เปิดไฟได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมเวลาที่ ลุกขึ้นมานะคะไม่อยากที่จะมองแบบว่าพื้นที่มองไม่เห็นไม่อยากเปิดไฟเมนหลักก็คือเปิดไฟตู้เสื้อผ้าแค่นี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ มุมตรงกลางนะคะที่เขาแบ่งแยกไว้ก็จะเป็นในพื้นที่ของเอ่อพื้นที่แต่งหน้าค่ะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงคงชอบน่าดูนะคะเนื่องว่ากระจกเนี่ยเป็นไซส์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมมองเห็นทั้งตัวเลยนะคะว่าวันนี้เราแต่งชุดที่เหมาะสมหรือยังแล้วก็เรียบร้อยพอหรือยังนะคะ นี่เป็นโต๊ะพื้นที่ อาจจะเพิ่มนะคะพื้นที่ชั้นวางตรงนี้นะคะ นี่ชั้นวางเครื่องสำอางนะคะเนื่องจากว่าคุณผู้หญิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องสำอางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแน่นอนค่ะคุณผู้ชม มาต่อมุมด้านนี้นะคะที่เขาจัดไว้ให้ฝั่งนี้นะคะเป็นงานบิวนะคะต้องบอกเลยดูสิคะพื้นที่ที่เขาบิวเพิ่มมาขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่เล็กเลยนะคะประมาณเกือบหูเกือบสิบห้าเซนเลยค่ะมุมบริเวณนี้ยี่สิบเซนได้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยประมาณเกือบยี่สิบเซนค่ะคุณผู้ชม เนี่ยมุมมุมด้านนี้นะคะบิวเป็นตู้เอ่อเป็นแบบติดตั้งนะคะทีวีด้านนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นชั้นเก็บของนะคะ นี่ชั้นวางของจรดบนเลยค่ะคุณผู้ชม แถมเตียงที่เขาให้มาจัดอย่างนี้นะคะ ห้องนี้ต้องบอกเลยว่าให้เตียงขนาด หก ฟุตมาเลยนะคะคุณผู้ชม เตียงขนาดใหญ่เลย แถมยังบิ้วในส่วนของโต๊ะวางหัวเตียงนะคะ ไว้ด้านสองด้านเลยค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะ บนหัวเตียงยังเล่นแบบว่าช่องที่สามารถจะวางของนะคะ ไว้ได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม มาส่วนของด้านนี้กันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ก็คือจะเป็นกระจกรับแสงนะคะ ช่องรับแสงที่สามารถที่จะเปิดอย่างนี้นะคะ นี่ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอบดำนะคะ ส่วนกระจกเนี่ยจะเป็นแบบเขียวตัดแสงค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ รับแสงรับบรรยากาศธรรมชาติเข้ามาสู่ภายในห้องได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีกิมมิคในทุกๆจุดของบ้านเลยค่ะ จัดฟังก์ชันได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีพื้นที่ที่ใช้สอยแบบลงตัวเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการลาวัลเล่ ทาวน์ สาม นะคะ บ้านทาวน์โฮมนะคะ ที่แบบติดกันแบบนี้ แต่ฟังก์ชันที่จัดออกมาอย่างลงตัว ที่เราได้พามารีวิวกันในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหน ในทำเลหัวหิน ชะอำ เขาเต่า และปราณบุรี ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook Living in Hua Hin ค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ